สวัสดีครับ สวัสดีนะครับผมวันนี้ก็เราก็จะมาทำการป้อนนะครับผลไม้ นะครับออเดอร์ผลไม้นะครับผมให้กับใบเฟิร์นนะครับ จ้าก่อน นี่นะครับขอบคุณนะครับคุณแม่ไม่ประสงค์ออกนามแล้วก็คุณแม่ปริมแล้วก็คุณแม่ปีโป้นะครับผมที่อุดหนุนผลไม้ให้กับ ใบเฟิร์นนะครับส่ง นะครับวันนี้ ผลไม้หวานๆเลยนะครับ ขอบคุณคุณแม่ทั้งสามท่านเลยนะครับผม คุณแม่ไม่ประสงค์ออกนามคุณแม่ปริมแล้วก็คุณแม่ปีโป้นะครับขอให้ท่านสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองนะครับทำกิจการใดก็ ขอให้รุ่งเรืองนะครับผม รวยแล้วก็รวยยิ่งขึ้นไปอีกนะครับ อันนี้ก็ใบเฟิร์นเลิกงานแล้วได้กลับมาทานผลไม้ ใบเฟิร์นอร่อยเลย ดีใจใหญ่เลย กระดิกมือกระดิกหางใบเฟิร์นก็ ทานได้ ทานอร่อยเลย อาหารที่ชอบก็คือข้าวโพดนะครับผม วันนี้ก็มีข้าวโพดแล้วก็สับปะรดนะครับผม โอ้ กินข้าวโพดไปแล้ว ขอบคุณคุณแม่ทั้งสามท่านมากเลยนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ผมก็ขออนุญาตจบคลิปก่อนนะครับเพราะว่ามีเพลงนะครับ ขอบคุณคุณแม่ไม่ประสงค์ออกนามแล้วก็คุณแม่ปริมแม่ปีโป้นะครับขอให้ท่านสุขภาพแข็งแรงนะครับผมร่ำรวยเงินทองทำกิจการใดก็ขอให้รุ่งเรืองนะครับฝากช่องทางพังประกายแก้วด้วยนะครับในวันถัดไปนะครับผมวันนี้ก็ขออนุญาตจบคลิปก่อนนะครับขอบคุณครับ